จะเคยได้เพิ่นบอกไล่
ไป อ้าว
คนเข้ามาในคนตังเข้ามาใน
ปินหน้ามาทางซี่แล้วลูกมันสินั่งปินหลังใส่อันนี้เออ
ง่ายนะง่าย เออแบบนั้นนะ
การชายคนหล่อ <laughs> คนหล่อดังโม่ นี่
เฮ้ยปากกาใหญ่กินแล้วข่าวอ่ะ
ไปไปสวนอีกเรื่องมันนี้เด้อ ไปหาอยู่หากินธรรมศาสตร์เด้อมันนี้ เนาะคิโต
ซื้อกระเพราอยู่บ่นี่
อุ้ย
ได้เดิน
มีคนเว่าควัน
คุณเขาดัง ใหญ่แล้วก็ไปหน้า
ออกจากบ้าน ออกจากบ้าน ก็สิไปนา พูนแหละนา ชนบทเด้อนี่เด้อ
เอาหัวมันได้ลูกบอล
ไปอันขี่รถ กระบะข้อยาว
รถอันเปิดประทุนเปิดประทุน
เออ
โอ้ย
ฮอดสวนอ้อยแล้ว นี่สวนอ้อยนะ มันตอบแสง บ่อย่างงามปานใดเด้อ พวกนี้สิไปเอาหมักโม่ พวกนี้สิลงน้องท่านผู้ชม หาปลาอยู่นี่ ไปรุ่นน้ำกัน นี่แหละหมักโม่
บอกเหยียบผ้ามันให้เหยียบ
<laughs> มีปลาอยู่ด้วย เกียมเกียมเกียมลง
คนบางคนหนาวค่ะสั่น
งมเอาซื่อๆได้นี่
ไม่ใช่
นี่นี่นี่งมเอาซื่อๆได้นี่
ขนาดงมโอ้ยบักเซมันงมมันรับกันลายเลยนะแบบ
อืม มันเข่าน้ำห้อยตีน เข่าน้ำห้อยตีน
เป็นสา
ฮะ
ธรรมชาติเนาะลม
วันนี้เมื่อกี้เขากับ
เออเออ
เขาเล่นเลยเขาเห็นปลากระโดด
อืม
เป็นอะไรตากระดูก
เก็บไปเก็บไปอย่าช่วยมันจุขี้ดินเด้อ
ย่างคือแก้มผม
ได้ยีดอกมือนะมันสอนกุ้งกับมันทะเลสอนกับอ้ายมันอยู่เฮือนค่ะ
โอ้ตำปลาเลย
บ่
มันสอนกับบักเซนอยู่เฮือนอะไรมันนะสอนกุ้ง
ปลาซิวลายเท่ลายว่ะ
ย่างห้ามย่างย่างผู้แก้มผู้ไว้
ขึ้นพุ่นเด้อ
กล้องเลย
นิน
ไป
ขึ้นพุ่นเด้อ
ไป
บอก
อะไร ของยังอันนี้ฮะ
ของ
ยัง
เออเออ โอ้คุณน่ะคุณน่ะป้า
โอ้ปลาใหญ่
ครับมือนี่
ไปคักพี่น้องเอ้ย
ตำเลย
ตึกตาม
โอ้ย ระวัง เตะกันต่อ ท่านผู้ชม เฮ้ยนักบ่ เอายางแล่น
มันมันตกขี้ดินบ่
แล่นแล่นบ่
เข้าขี้ดินวะ
มันไม่แค่มองธนาฟ้านะ
เอ้ยอวยไปพุ่นอวยไปพุ่น
โอ้ยมาโต๊ะ
อวยไปโต๊ะ
มา
มือจับกล้อง
นัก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 หัวมันไง
เอาเลยเอาเลยแซ่บมาเลยอ้าเกือบงมหัว ป้อเถอะพี่นะ
ขึ้นไปก่อนนี่
เอาได้เซอเอ้าเที่ยวอ่ะ
พอเนาะ เชื่อโอ้
ไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น
ว้าต้องสับ ชึ่งชึ่งชึ่งหันชึ่งชึ่งกันโต๊ะ มันขึ้นเทิงอยู่
ตายขึ้น ขึ้นมาขึ้นมาโต๊ะ
มันปวดเอาอยู่
เอาเอา เอาเปื่อนปะโถบ่เนาะ เบิ่งได้บ่โอ้โหขี้ดิน โอ้
ได้เด้อ
ได้อยู่ได้ ไปล้างก่อนไหมเฮ้ย
ละนะเป็น
ไปล้างก่อนสั่นๆลงไปแล้วไปล้าง
ครับ
กูก็ได้
อืม
โอ้ยปะคอ
คอต้นน้ำบ่ได้เฮ้ย
อีจะให้ก็ไม่อันนี้สิพาดหัวมึงขนาด ให้ไอ้แซบมันนำมาจับเอานำ
จับมันทำแซ่บจับมันโซ่
ไปล้างก่อนล้างก่อน
ตาย
มันเป็นปลาสลบคุณบอก
มา มาเก็บกุ้ง
ทำไวๆนี่แหงได้ไวๆนี่
ทุบใส่เลยบ่นี่
โอ้
เก็บได้เฮ้ย เบิ่งโต๊ะ
นี่เด้อนี่นะนี่
ได้อยู่ได้ นี่ แต่ต้นนอนหย่อก็มีเนาะ
ตัวมันน้อย
เอออย่าปงเด้ออย่าปงเด้อ
ขี้เดียดคน
เออ
เบิ่งนี่เหม็นโคนสั่นมึงแม่ท่านผู้ชม โพดโพ
เมนเคินบอกไทยสวรรค์เขตบอก
อืม เหม็นโคน
เมนเอียง
บาทที่สองบาทที่สองบัดนี้ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่บัดนี้
นอกโคนแล้วบ้านี่ ฮะนอกโคนจะเชื่ออะไร โอ้ต่ำ
บาทสองบาทสอง <laughs> เกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุ นี่บาทที่สอง นี่ บาทที่สามเด้อนี่เด้อ
ผู้ยับไปผู้ วิ่งยับไปผู้ เบิดเลย
นี่บาทที่สามนะ
โอ้ไปใหญ่
โอ้ ลงไปล่างลงไปล่าง
อีกฮะ
นี่
พอ บาทที่สาม
นี่บอกผักขะแยง มก น้ำหน่อยพอแล้วนี่ตายไปแล้วนี่ ตักน้ำใส่แม่ใบ นี่มันรู้ใหญ่
บาทที่สี่ โอ้งามได้เผาที่สี่นะ
งาน มันกระเป๋า
เอาดาวอีก
จบเรื่อง
ลงทางไม้ทางเด้อ
อ้าโอ้ย
ได้หลายเติบเลยท่านผู้ชม
ไปที่ไปที่
โอ้ย
ไปที่เก็บ
โอ้ย โอ้ย แต่สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนเป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเห็นคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริม ข้าพเจ้าไปในตัว <laughs> ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย